ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์วันนี้พบกัน ก็จะ พาท่าน ผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพ ไปสถานที่แห่งหนึ่ง ที่ที่ว่า ก็คือจังหวัดสมุทรสงคราม อำเภออัมพวา ที่ตำบลแควอ้อม นะครับ ซึ่งถามว่าไปทำไม ก็คงจะทราบกันดีนะครับว่าที่อัมพวาเนี่ยหรือสมุทรสงครามเนี่ย ก็ดูเหมือนจะเป็นจังหวัดเดียวที่ มีการปลูกลิ้นจี่ อย่างเป็นล่ำเป็นสัน นะครับ ในขณะที่ปกติเนี่ยเราปลูกลิ้นจี่กันทางภาคเหนือของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่นะฮะหรือจังหวัดอื่นๆก็ตามเนี่ยนะครับแต่ก็มี ลิ้นจี่ที่ภาคกลางเนี่ยก็มีที่จังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็ไม่ใช่เพิ่งมีนะครับ มีมานานมากแล้ว ตั้งแต่สมัยทิดบ้วนบางประมายังหนุ่มๆ ผมขับรถ ไปกับอาจารย์ผม เมื่อตอนเป็นนิสิตเมื่อ 2514-15 ไปชะอำก็ต้องผ่านถนนพระราม 2นะพอถึงฤดูกาลเนี่ยก็จะมีการนำเอาลิ้นจี่อัมพวาเนี่ยมาวางขายกันที่ริมถนนหนทางนะครับแต่ทีนี้ งวดนี้เนี่ยเขาก็มีการจัดงาน วันลิ้นจี่โดยที่ศาลากลางจังหวัดก็มีจัดเมื่อ 21 ถึง 30 แต่ว่าตอนที่ผมไปวันที่ 30 นั้น รู้สึกจะ อาจจะ 30 นะครับอ๋อไม่ใช่ 30 วันที่ 28 นะครับก็ดูเหมือนตลาดมันจะวายไปแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ตรงนั้นนะที่ศาลากลางแล้วผมก็เห็นป้ายว่า วัดนะฮะ วัด จินดาราม นะครับ ก็ปรากฏว่าเขาก็มีการ จัดงาน นะฮะหรือวันลิ้นจี่ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยได้แวะเวียนเพื่อที่จะขับรถเข้าไปที่วัดจินดาราม อันนี้ก่อนที่จะถึงวัดจินดารามเนี่ย มันก็จะผ่าน นะฮะเส้นทางต่างๆไปโอ้ไปเห็นแล้วก็ประทับใจมากแล้วที่หยิบเอามาคุยวันนี้เพื่อที่จะให้ จังหวัดอื่นๆเนี่ยลองทำบ้าง คืออะไรครับ คือที่ อบต.แควอ้อมเนี่ย เขาจัดทำเป็นถนนนะ เขามีป้ายถนนเลย เขาเรียกว่าถนนสาย ผลไม้ นะครับถนนสายผลไม้ หมายความว่าเวลาเราขับรถเข้าไปที่ ตำบลแควอ้อมเนี่ยเราก็จะเห็นสวนผลไม้อยู่รายเรียงสองข้างทาง แต่เราจะไม่ค่อยมีความรู้สึกว่าเป็นถนนสายผลไม้จนกระทั่งเห็นป้ายแล้วก็บอกโอ้ใช่ เรามองไปทางซ้าย เราเห็น ลิ้นจี่ อัมพวา เรามองทางขวาเราก็เห็นส้มโอขาวใหญ่ของจังหวัดสมุทรสงคราม นะครับ และ สองข้างทางนั้น ก็ได้บรรยากาศดีมากๆเพราะอะไรครับ เพราะว่า เจ้าของสวนแต่ละสวน เขาก็ขึ้นป้าย ว่าชื่อสวนอะไร แล้วเขาก็มีเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆอยู่ริมชายสวน แล้วก็นำเอาผลผลิตในสวน ซึ่งช่วงที่ผมไปก็เป็นช่วงของลิ้นจี่ก็นำเอามาวางขายกัน นะครับและไม่เพียงเท่านั้น เนื่องจากว่าถนนนั้นก็อาจจะไม่กว้างมาก ทางเจ้าของสวนก็กรุณาจัดบริเวณเล็กๆเอาไว้สำหรับจอดรถแอบข้างทางได้ นี่ อันนี้เป็นตัวอย่างว่า หลายเมืองหลายจังหวัดที่บ้วนบางประมาเคย ฝัน นี่ไม่ใช่ว่าฝันไปนะแต่คิดว่าอยากให้เป็น ก็คือ อย่างถนนบางเส้นให้เป็นถนนผลไม้ ถนนดอกไม้ หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะในแต่ละเมืองควรจะมีนะครับ ทีนี้ที่ ผมเข้าไปเนี่ยผมก็แวะ ไปที่ สวน ลิ้นจี่พันค่อม นะฮะซึ่งต้นแม่ที่ปลูกไว้ตรงนั้น ว่ากันว่ามันมีอายุอานามถึง200 ปี ลักษณะต้นก็ใหญ่สูง นะที่ผมเห็นนะฮะ แล้วก็มีป้ายอยู่ข้างหน้า นะครับอันนี้เดี๋ยวท่านรายละเอียดจะดูภาพท่านไปติดตามรับชมรายการในเช้าของวันที่ 14 พฤษภาคมซึ่งตรงกับวันเลือกตั้งพอดีเนี่ยนะฮะ ที่ ช่อง 9 อสมทเวลา 5:30 ถึง 6 โมงเช้า ผมได้นำเสนอภาพไว้ตรงนั้น และบริเวณใกล้เคียงนั้นเองก็มีศาลาที่ประทับเมื่อครั้งหนึ่งสมเด็จพระพี่นางท่านได้เสด็จพระราชดำเนินไปชม สวนลิ้นจี่อัมพวาที่ตรงนั้น สิ่งที่ผมเห็นในบริเวณนั้นนะครับเขาก็จัดทำเป็นศูนย์เรียนรู้ นะฮะก็หมายความว่ามีอาคารเดินข้ามสะพานไป และมีสะพาน แล้วก็มีเป็นอาคารหลังเล็กๆเป็นอาคารเปิด นะครับแล้วก็มีตัวหนังสือ นะครับเขียนป้ายเป็นแผ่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 น รอบผนัง นะซึ่ง เป็นผนังปิด3ด้าน อีกด้านหนึ่งนั้นเป็นผนังเปิดให้เพื่อให้คนนั้นเดินเข้าไปดูไปชม ก็มีรายละเอียดเยอะครับตั้งแต่ประวัติความเป็นมาอะไรต่ออะไรจนกระทั่งถึง การดูแลการใส่ปุ๋ย ให้กับลิ้นจี่ซึ่งผมไปยืนอ่านดูแล้ว ก็เป็นการให้ความรู้ที่ถูกต้อง แล้วก็ในบริเวณใกล้เคียงกันเนี่ย เขาก็แสดงถึงลิ้นจี่พันธุ์ที่ปลูกกันในแถวๆย่านนั้นว่ามีพันธุ์อะไรอะไรบ้างพร้อมกับระบุชื่อพันธุ์ นะครับสวนลิ้นจี่ที่อัมพวานั้นก็เป็นสวนยกร่อง นะครับร่องน้ำก็ไม่กว้างขวางมาก นะแล้วไปดูสวนที่เขาจัดแสดงเนี่ยก็ไม่มีวัชพืชเลย นะครับและอีกภาพหนึ่งที่ได้เห็นก็คือเขาก็มีไม้ไผ่ เอามาปีนขึ้นไปเก็บลิ้นจี่ ไม้ไผ่อันนี้เขาเรียกพระองค์ พระองอองค์ ก็เป็นไม้ไผ่แล้วก็เจาะรูแล้วก็มีไม้ กระบอกนี่นะครับสวมเข้าไปเพื่อให้เดินขึ้นไปเก็บได้โดยที่มีเชือกผูกยึดสองข้างไม่ให้โยกไปโยกมากันตกเนี่ยนะฮะก็หลายคนไปเห็นแล้วก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเขาปีนขึ้นไปบนกระบอกไม้ไผ่เขาเรียกพระองค์นะแล้วก็ ผมเห็นลิ้นจี่ที่เสียหายเยอะ อันเนื่องจากว่าก่อนที่ผมจะไปสัก 2-3 วันเนี่ย ก็มีฝนตกรุนแรง เขาเรียกว่าฝนหลงฤดู เพราะฉะนั้นฝนหลงฤดูที่มาเนี่ย ก็จะทำให้ผลไม้หลากหลายชนิด โดยเฉพาะลิ้นจี่ซึ่งเป็นผลไม้ที่มี ผิวเปราะบาง นะครับก็แตกเสียหายมากทีเดียวเพราะว่าเจ้าของก็ต้องเก็บ ลงมาแล้วก็คัดแยกไอ้ลูกแตกก็ต้องทิ้งแต่ความจริงที่ทิ้งไว้ในร่องสวนนั่นนะ ผมก็อยากจะให้แยกนะครับคือถ้าเป็น ใบลิ้นจี่กิ่งลิ้นจี่ที่เราปลิดเอาผลไปขายแล้ว นะ เราก็แยกออกมาอันนั้นก็ต้องไปผ่านขบวนการทำปุ๋ยหมัก นะครับโดยขั้นตอนขบวนการหมักซึ่งผมก็พูดไปแล้วหลายครั้ง ส่วนกรณีของลิ้นจี่ที่แตกเนี่ย นะความจริงเนี่ยถ้าแกะเอาเปลือกออก แล้วก็แยกเนื้อ แล้วก็ไป ทำลิ้นจี่กระป๋อง มันก็สามารถทำได้นะ เพราะขายสดไม่ได้ก็ไปขายในรูปแปรรูปหรือจะเอานำผลไปแปรรูปอะไรก็แล้วแต่หรืออย่างน้อยที่สุด แยกมาแล้วก็เอาไปหมัก ทำเป็นน้ำหมักชีวภาพ ก็พอได้ประโยชน์นะครับอันนั้นก็เป็นสวนลิ้นจี่แล้วก็สวนที่ผมไปเห็นนั้นผมก็ได้ไปพบ ส้มโอ ส้มโอ ก็ไปเจออยู่สองลูกที่ ผิวมันไม่สวยผิวมันเป็นตะปุ่มตะป่ำ ชาวบ้านหลายคนก็ไม่รู้ว่าไอ้ส้มโอที่ผิวมันเป็นปุ่มเป็นปมนั่นมันเป็นอะไร นะฮะอันนั้นก็เรียนให้พี่น้องที่ปลูกส้มโอทุกท่าน นะที่ฟังรายการนี้อยู่ทราบนะครับว่าอันนั้นเป็นส้มโอที่ถูกทำลาย โดยหนอนที่เรียกว่าหนอนฝีดาษส้ม มันจะเจาะชัยเข้าไปที่ผิวผลหลังจากที่แม่ผีเสื้อมาวางไข่แล้ว เพราะฉะนั้นส้มโอ พอลูกเท่ากำปั้น เท่าลูกเทนนิส เราก็ควรจะต้องห่อผลเลยนะครับ ถ้าไม่ห่อผลเลยเนี่ย ผิวก็จะเสียหายได้ ดังที่ได้เรียนให้ทราบมาแล้ว นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะได้คุยให้ท่านได้ฟังต่อไปว่าไปชมสวนงวดนี้มีอะไรมาฝากกันนะครับ ท่านผู้ฟังสงสัยเพิ่มเติมก็ ส่งจดหมายถึง ทิดบ้วนบางประมะตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140หรือถ้าจะส่งไลน์ก็ @BUAN 2494นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่ง แตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบ ได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน